พ่อจ๋าแม่จ๋าบริษัทหามาแล้วจ้า เฮ้ ฮิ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  ดักความบอลพ่อ
พอทราบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบ
เฮ้
น้องอายุสามสิบ
เฮ้เฮ้เฮ้
สามสิบทำไมยังสวย ยังแต่งยังตึงตึงตังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย
แชร์เลยจ้าบริจาคเข้ามา
ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โหใครอย่าเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แน่แจ๋วจะจนหน้าจีบ
Let's go!
ที่แบบมะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มซองหยิบ
Hey!
สามสิบทำไมยังสวยโอ้
สวัสดีครับพี่น้อง
อ้าววันนี้เรามีนโยบายใหม่ๆมาให้ช่วยกันนะครับเอามาเต้นตามพวกเรากันเลย พร้อม
เตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลงเอ้า
เตี่ยลงสวัสดีลงเตี่ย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 ลงสวัสดีลงเอ้าใส่เอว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 ระหว่างใส่เอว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 สวัสดีใส่เอวเอ้าปรบมือปรบมือปรบมือเอ้าปรบมือสวัสดีปรบมือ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 สวัสดีปรบมือเอ้าปัดเย็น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 สวัสดีปัดเย็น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 สวัสดีปัดเย็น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 สวัสดีปัดเย็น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 สวัสดีปัดเย็น
เยินพ่อเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ยเฮ้
โหใครอย่าเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณเฮียกิจด้วยนะครับผม
แม่แจ๋วจะจนหน้าจีบ
วันนี้เดินทางมาคล้องอะไรให้เราด้วย
ที่แบบมะพร้าวเนื้อตัดน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ
เฮ้ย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 โอ้โหมีพ่อยกมาด้วย
โอ้ยแม่แก้มบอกหยิบ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม
สามสิบทำไมยังสวย
รับรางวัล อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้หนู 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 ไอ้สัตว์เอ้ย
อ้าว ไปด่าเขาเรื่องอะไรอ่ะ
แม่งเชิดเงินกูไปแล้ว
แล้วเมื่อกี้ด่าว่าไง
ด่าว่าไอ้สัตว์
แล้วไอ้สัตว์นั่นลูกใคร
ลูกไอ้เฮียนี่ไง สะใจเขาแหละ
นี่ลูกน้าเหรอ
เออ
บอกลูกน้าด้วยมาลัยไม่ได้คล้องแบบนี้
เอาของแบบไหนอะ
เฮ้ยดูนี่
จำไว้โคกของแบบนี้
นี่ผมก็ไม่มีหัวยังเหม็นอีกนะปีนี้
อ๋อนอนหนุนหมามา
เถียงทุกคำ
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
เนี่ย คล้องมาลัยดู
นี่จำไว้ต้องคล้องอย่างนี้ ช่างสง่างามเหลือเกิน เหมือนรูปหน้าศพพ่อมึงนะไอ้บอล
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังชมนะฮะ
ครับผม
และและขอบคุณคนที่แชร์ด้วย
ขอบ นี่ทำไมตาโตไม่มีตำรวจที่นี่
เอาไอ้นี่กูดีจะให้กูตาตีได้ไงอ่ะ เออ มันแล้วแต่ชอบใครชอบมัน
วันๆไม่หลับไม่นอนวันๆไม่หลับไม่นอน
เยี่ยวกูม่วงจะให้กูง่วงได้ไง
ทำเป็นสัมบัติสำนวนหน้าอย่างก็โจร
ถึงหน้าจะเหมือนโจรแต่กูก็อ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
แน่
เดี๋ยวมีปัญหาอีก
มีปัญหาเรื่องอะไรพี่
นี่ผมอุตส่าห์มาร่วมแรงร่วมใจนะแต่คุณตูนทำแบบนี้ไม่ถูก
คุณพี่พี่ตูนbodyslam
ใช่
ทำไมเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาขโมยบ้องพี่เหรอ
มา ตูนน่ะคนอื่นไม่มีปัญหามามีปัญหากับผม
ทำไมฮะ
คิดได้ไงมาหึงก้อยใส่ผมอ่ะ
โอ้โห
เออ เฮ้ย ผมบอกว่าคุณก็สมกันดีอยู่แล้วของผมก็คือแค่ถ่านไฟเก่า
โอ้โห
ถ่านไฟเก่าอ๋อพี่ตูนมีก้อยพี่เบิร์ดไม่เหมาะกับก้อยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดน่าจะเหมาะกับพวกนี้โป้งเท้าอะไรอย่างเงี้ยพี่
นี่ปะ
ไปแอบเติมมาใช่ไหม
ไอ้นี่
แหมมาถึงมาถึงจอดรถปั๊บ เดินล็อกกำแพงทำไม
ดูบรรยากาศไง เขาบอกให้อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ คนอื่นอยู่ได้แต่ผมมันน่าเห็นใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วเคลียร์ให้จบ
เฮ้ย
แล้วจะบอกว่า
เคลียร์เลย
คือพี่ตูนเนี่ยใส่กางเกงเอ่อรัดรูป
อ่ะอ่ะ
นะฮะ
เดฟเดฟ
นี่ไปซื้อมั่ง อยากจะเหมือนพี่ตูน
ใช่
พอใส่แล้วเป็นไง
ออกแนวจิ้งเหลนว่ะ
เคลียร์กับเขาเลยเคลียร์
ดีนะ
พี่ตูนครับ
เฮีย ดีนะเป็นตูนbodyslam
อ่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าเป็นคนปกติทั่วไป
อ่า
ถ้าเดินคู่กันกับพี่เป็นไง
ไม่เกินกิโลหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวสายตรวจก็ลากไปแดก
แต่นี่พี่ตูนเขาวิ่งช่วยชาติคุณโรเบิร์ตเขาวิ่งจากเบตงถึงเชียงรายครับ
นี่หยุดงานมาสองเดือนกูวิ่งอยู่ในบ้านกูไม่มีใครเข้าไปเห็นเองอะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะวิ่งใช่ไหม
ใช่
ของพี่ตูนจากเบตงถึงเชียงราย
ครับผม
ของพี่จากไหน
วิ่งจากบ้านผมถึงคลองเตยล็อกหก
ของเขาสามเซตแล้วพักของพี่เป็นไง
ผมวิ่งรวดเดียวเลย
ไม่ทำไมวิ่งได้นานอ่ะ
หยุดส่งเดชไม่ได้ด่านเยอะ
จะบอกว่านี่งานแรกเลยนะหลังจากโควิดงานเราหายหมดวันนี้งานแรกเลย
อ่า
งานแรกก็ฟรีเลย แต่ไม่เป็นไร
อ่า
ผมคือหลังจากทีมงานพี่ พี่โน๊ตติดต่อมาใช่ไหมติดต่อมาหาผมว่าว่าเฮียกับพี่ตูนอยากได้พวกเราไป
เออ เออ
ผมก็โทรพ่อมีงานเข้าไอสัตว์ได้ทำงานแล้ว เป็นงานช่วยพี่ตูนอ๋อโอเคโอเคโอเค เสียงจากดีใจอ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค แค่นี้ก่อนนะคุณนอนอยู่
แต่คุ้มแต่คุ้มกูลอกกูจับไปสี่ชามแล้ว
ขอบคุณเฮียนะฮะที่ให้พวกเราได้ทำสิ่งดีๆเพื่อสังคม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยขอบพระคุณมากครับพวกเราขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณพี่ตูนด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ทำไปเถอะครับสิ่งดีๆแต่บอกกับ เอ ไอ นิดนึงว่าผมไม่ได้เป็นนักศึกษาอย่างที่เขาบอกนะ ผมก็ลงไป
อ๋อ
บอกเป็นนักศึกษาแก้ไขใหม่เรียบร้อยสบายแล้ว
ได้ไหม
<laughs> เป็นเกษตรกรเลยกู
เดี๋ยว
ติดคุกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ก่อนก่อนที่พี่จะเล่นอะไรต่อผมมีความฝันอย่างหนึ่งในชีวิต
อืม
อะไรครับพี่ตูน
ผมอยากโดนน้าค่อมด่าครับ
อยากโดนน้าค่อมด่า
นี่จริงๆ
เอาละ
จริงๆครับ
ที่ผมลากมาเนี่ยคือมาเติมความฝันให้ชายคนหนึ่ง ให้นักร้องร็อกอันดับหนึ่งของประเทศไทย ได้โดนปูชนียบุคคลในวงการตลก
ครับได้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 
อ่า
เอาเก้าอี้มา
น้าค่อมครับเราช่วยให้ผู้ชายคนหนึ่งได้
อ่า
ได้สำเร็จความฝัน
โอ้ย
โอ้โหคนจะเกลียดกูทั้งประเทศไหมเนี่ย
อ่าเชิญนั่งให้สง่าครับ
ฮะ ครับ
นี่คือความฝันคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการคนค้นคนครับ
ครับ
ผู้ชายคนนี้มีความฝัน
ใช่
และวันนี้ความฝันของเขาเป็นจริงขอบคุณคุณโน๊ตอุดม
ผมก็
ที่พาเด็กคนนี้
โอ้ย
พยายามจะ ทำคือน้องเขาก็พยายามเต็มที่ที่จะมาถึงจุดนี้
ครับผม
ทำตัวเองฝึกฝนร้องเพลงมีชื่อเสียงเพื่อมาถึงจุดสูงสุดเพื่อมาโดนน้าค่อมด่าครับก็คือ
ครับผม
มันจะเติมเต็มเขาหมดทุกอย่างเลยครับอย่างนั้นช่วยรบกวนน้าค่อม
ครับ
โอ้โห
จริงๆแล้วฮะ
วิ่ง
กูไม่เคยเจอ
วิ่งสุดมุมประเทศ
ฮะ
ความฝันมีแค่นี้
ครับ
แค่นี้
เพื่อจะโดนน้าค่อมด่า
ใช่
พี่
ฮะ
พี่ด่าแล้วพี่คิดเอาแล้วกัน คนรักเขาทั้งประเทศอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วพี่จะมีที่ยืนไหม
คือ คุ้มเห็นเห็นน้าค่อมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่าน้าค่อม คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ตูนต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน
พ่อด่าเลยจะไปกลัวอะไรเราอยู่อีกไม่กี่วัน
อยู่อีกหลายวัน
ฮะ
อยู่อีกหลายวัน
ก่อนด่าเดี๋ยว warm ก่อน ต้อง warm นิดนึง
ยิ้มเฮียอะไรได้สัตว์
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
โอ้โห ฟินไหมฟินแล้วครับ
นี่ ผมไม่รู้ว่า
ฟินแล้วครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ว่ากล้องจับหน้าพี่ตูนได้หรือเปล่า
โอ้โห
ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกคุณผู้ชม
โอ้โห
ฟินแล้วฟินแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้าค่อมครับผม
เอาละฮะเดี๋ยวขอเวลาไปทำใจแป๊บหนึ่งฮะ มันมันซาบซึ้งเดี๋ยวขอไปแอบร้องไห้ก่อนครับ
โอ้ย พี่ค่อมโคตรเท่เลยอะ
เท่ตรงไหนอ่ะ
ด่าตูนbodyslam โอ้ย
อะไรนะ